นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของ Chai Thawatchai นะครับ วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เช็คได ช่องเช็คใดชัยเล็ก
เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันวันนี้
เรื่องว่าทำไมเราถึงต้องเล่นอุปกรณ์ตั้งพื้น
โบอะไรโบท็อก
อุปกรณ์ตั้งพื้น
เราถนัดแฟดกาว บนพื้นเราไม่ได้ไปเล่นโบ
โอเคครูพูดผิดครับครูขอโทษ
ครูพูดผิด
ตัดครับตัดตืด
โอเค
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
เรื่องการเล่นกับอุปกรณ์ตั้งพื้นครับ
ก็ตั้งพื้นก่อนที่จะไปเล่นแบบตัวส่ง
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าพื้นฐานการ ollie ของเราต้องดีก่อนเราต้องขึ้นอุปกรณ์ตั้งพื้นให้แม่นก่อน
ฐานถือเราต้องดีก่อนใช่ไหม
พื้นฐานตึงโป๊ะ
อ๋อ พื้นฐาน
กูไม่ใส่เอฟเฟกต์ด้วย
โอเคครับ
เฮ้ยเย็ดเข้ เฮ้ยเก่งเกิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเร็วจัด
มีหยดนะฮะ
ที่คืออะไรวะ
ไม่โดนขอบด้วย
เฮ้ยไอเบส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 ไอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมถึงต้องเล่นตั้งพื้นให้คล่องก่อน
พี่ออมชอบใจใหญ่เลย
ได้เหมือนกัน
โอ้พี่ออมโชว์ดิ เอาธรรมดาเขาเฟกกี้เอาไงเดีย
ธรรมดาพอดึงออกด้วย
ไอเบสไอเบสไอเบส มันเป็นว่าอะไร
ตั้งพื้นยังไม่คล่องเลย
อะไรนะลุงเล่นให้ดู
ลุงเล่นให้ดูก่อน
เฮ้ย
สวยไม่สวย
ทำไงสวยๆทำไง
ดู สวยไม่ต้องอย่างงี้
โอ้ อย่าสรรหาทำนะ
เหล็กแม่งสั่นอยู่ขึ้น
พี่อ้อมขอ signature ท่าหนึ่ง kick front kick front อยากเห็น kick front อะ
เฮ้ย
เอาดิ
อะไร
ขิงขิงขิงลุงหน่อย kick front โอ้ยนี่ก็เตะลอยไป
ตากล้องไม่เข้าใกล้จัง ตากล้องเขาซูมแบบเห็นรูมคนแล้วอ่ะ
บอกแล้วไม่เอาสาระเอาสาหร่าย
ฟอนต์ใช่ไหม ทำให้ดู
หูพี่อ้อม เอาไงดีอะ
จะเน้นกลางทำไมวะเดี๋ยว
เขามายืนดูอะไร
เฮ้ย
อืดด้วย มันจะฮือ
เก่งจริงๆอย่างเงี้ยเก่งจริงๆอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหจะเป็นเด็กแนว
กินพี่เลยเหรอ แล้วไม่ยังไงต่อเนี่ย
อย่างนั้นแหละ อะไรนะ
จะ mark เอา chalk mark ไว้เลยว่าต้องวางเท้าให้สูงขึ้น
ทำไมอะ
เพราะพี่ชอบวางเท้าต่ำ เล่นกับอุปกรณ์อ่ะมันต่ำปุ๊บมันดูดเท้ามันไม่หลุด
อ๋อเตะไม่ออก
มันเตะไม่ออกมันไม่หลุด
แล้วตอนวางพื้นวางไง
ก็วางต่ำแหละเพราะว่าตางพื้นอ่ะมันดึงได้มันสนุกไง
มันสนุกอ๋อ
เราเล่นกับมันได้
มันจะถามว่าทำไมถึงต้องเล่น ตั้งพื้นก่อนแล้วค่อยไปเล่นตัวส่ง
เรียบร้อยกูได้คลิปเมื่อกี้ละ
ในความคิดพี่ คิดว่าไงพี่
ตั้งพื้นอ่ะมันเป็นพื้นฐานก็เหมือน ollie อ่ะที่เราสอนเด็กเราบอกแนะนำเด็กให้เด็ก ollie อ่ะ ว่าต้อง ollie ข้ามให้เท่านี้ก่อนนะถึงจะขึ้นบล็อกสูงเท่านี้ได้ ollie ให้สูงเท่าไหร่ถึงจะขึ้นอุปกรณ์ได้มั่นใจตราบใดที่คุณ ollie ได้สูงแค่ไหนคุณก็จะมั่นใจมากแค่นั้นนะใช่ป่ะ
อ่ะมั่นใจป่ะ ollie สูงอ่ะ
มั่นใจเด็เพราะว่ามัน
อ๋อถ้าตอบไม่มั่นใจเมื่อกี้หาแล้วโซ
ไม่ถ้าแบบเรา ollie ชัวร์ใช่ไหมพอเราไปฝึกกับอุปกรณ์อื่นอย่างเงี้ย มันจะเกิดความเข้าใจได้ง่ายด้วยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเรา
อ๋อ
ไปแบบไปขึ้นโดยที่เราไม่เข้าใจพื้นฐานก่อนอ่ะมันจะเป็นไงครับ
เอ้าแววเลย
มันจะว่าจะกลัวไง
อันนี้นะนี้ยิงจะยิงตรงเข้าคำถามของคลิปนี้จริงๆนะ
โอเคครับ
อันนี้คือสอน
ไม่กลัวไม่พอมันบาดเจ็บด้วยไง
เบื้องต้นนะ
โอเคครับ
คือจะถามว่าทำไมเราต้องเล่นตั้งพื้นก่อนขึ้นอุปกรณ์ไม่ว่าจะท่าอะไรก็ตามเช่นจะ flip in หรือ flip out หรือจะ nose blunt tricky อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องเล่นตั้งพื้นก่อนเพราะว่าส่วนตัวพี่อ้อมคิดว่าไงครับ
สร้างพื้นฐานความเข้าใจก่อนแล้วค่อยไปใช้กับอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้น ประมาณนั้น
สร้างความ
พี่เบนว่าไงครับ
เดี๋ยวกูคิดไม่ออก กูว่าแล้วแม่งถามอย่างนี้ต้องมากูแน่ ยังไม่ทันคิดเลยไอ้สัตว์เลย
เอ้ย อ่ะนี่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 
สร้างความแข็งแรง
นี่นี่นี่
สำหรับพี่ชัย
สำหรับผมนะครับ ข้าวแกงอร่อยมากๆเลย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ปิดกล้องเลยสัตว์
ไม่นี่ เมื่อวานก็นอนคิดไงอยู่ๆเอ้ยคอนเทนต์นี้ดีได้สำหรับเด็กๆทุกคนนะครับ ทำไมถึงต้องเล่นตั้งพื้นก่อนอายกตัวอย่างท่าอะไรดีเช่น 50-50 แล้วกันอันนี้คือกรณีง่ายสุด
ครับ
สมมุติเรา 50 บล็อกได้เรา 50 เหล็กได้เราชัวร์มากเลย 100% เสร็จสับเลยเราจะไปขึ้นอุปกรณ์อย่างเงี้ยเรามีพื้นฐานการเล่นตั้งพื้นแล้ว
อ่า
สมมุติเหล็กตั้งพื้นเนี่ยมันค่อนข้างสูงใช่ไหมอาตีก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ อ่า
แต่พอเราไปขึ้นตัวส่งจริงๆอ่ะมันอาจจะเตี้ยกว่ายกเว้นกรณีตัวส่งที่ขึ้นไปส่งเหล็กอ่ะเหล็กมันสูง
ใช่
ถ้าเราพื้นฐานเหล็กแน่นหรือบล็อกแน่นเวลาเราจะไปหัดขึ้นอุปกรณ์เนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าเรารู้เทคนิค วิธีการขึ้นจากตั้งพื้นเรียบร้อยแล้วเราแค่ปรับจูนวิธีการ ollie ขึ้นเนิน วางแรงวางเบาแต่ก่อนจะขึ้นอุปกรณ์อย่างน้อยต้อง ollie ขึ้นตัวส่งให้ได้ก่อนนะไม่ใช่ทะลึ่งพุ่งพังไปเล่นตากผ้าผ้าแห้งไงนะ
ก็เหมือนพี่ชัย
โอ้
warm ollie over เหล็ก
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นคือมันจะมีเทคนิค
ตอนแรก
warm แล้วเราค่อยไปใส่ โจทย์ของคลิปนี้คืออยากให้ทุกคน ใส่ใจการเล่นตั้งพื้นให้เยอะขึ้น
ใส่ใจพื้นฐานน่ะ
ใส่ใจพื้นฐานเพราะว่า
อ่า
สมมุติพี่เล่น 50 ได้ พี่ frontside ได้อาจจะมาแบบเพิ่มไปสมิธก็ได้มันอาจจะง่าย
ใช่ครับ front lip ได้
ก็ได้ แล้ว สมมุติเรา front lip เหล็กตั้งพื้นได้ใช่ไหมกับเหล็กตั้งพื้นหัดตอนแรกนี่คือใช้แรงเยอะมากเลย
ใช่
แต่พอเราไปขึ้นอุปกรณ์อ่ะมันจะใช้แรงน้อยกว่าเดิมเพราะว่ามันมีตัวส่งมันจะทำให้เราง่ายขึ้น แต่ถ้าเราเล่นอุปกรณ์เลยถามว่ามันได้ไหมได้ไม่ผิดไม่ผิดนะไม่ผิด
ไม่ผิด ไม่ผิด
แต่แนะนำเพราะว่าเราเล่นตั้งพื้นได้พอเราไปขึ้นอุปกรณ์อ่ะมันจะง่ายกว่าเดิม
มั่นใจ
แล้วมันจะเป็นเร็ว
อ่า
บาดเจ็บน้อย มันจะปลอดภัย อันนี้เป็น สาระไม่สาหร่ายเลยคือแนะนำอยากให้ใส่ใจตั้งพื้นกันเยอะๆนะครับทุกคนจากผมเช็คใดจากพี่อ้อม
พี่อ้อมครูอ้อมครูอ้อมครูอ้อม ไปไม่ทันเลยอ่ะให้พร้อมหน่อย
กดเลย
ก็เดี๋ยว จะพาไปดูพี่เบสกับพี่อ้อมเล่นตัวส่งกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ก็ดูนิดๆหน่อยๆไปแล้วกับตั้งพื้นมีท่าบางท่าอะไรอย่างนี้สบายๆง่ายๆไม่ยากก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง
พี่เบสใส่
ข้าวแกงอร่อยมาก
กี่ข้าวแกงปะ
หิวแหละ เฮ้ย crooked เหล็กเฉย เฮ้ย ไม่
ถ้าเรา warm กับพื้นมาแล้วมันก็คือ easy
ไม่ใช่ ประเด็นคือเล่นกับพื้นเมื่อกี้เล่นบล็อก
ใช่
ตัวส่งเล่นเหล็กเฉย อะไรกันครับเนี่ย
บล็อกต่อก็ได้มา easy
นี่ easy นี่ผมถ่ายยาวเลยงานดิบ อุ้ย
easy
ขนาดนั้นเลย
ไปพี่เบสบ้าง
อุ้ยไพวอดเลี้ยงจาน เลี้ยงนี่ <laughs> เฮ้ย
ความเร็วเพิ่มอีก
เฮ้ย
เฮ้ย มันเข้าแล้วทำไมมึงไม่เอา โย่ ตายสวิตช์ backside เลย โอเคแล้ว
ทีได้ปะ
เอาอีกเหรอ
ไม่ต้องออกอ่ะ
เนี่ยเขา เรื่องเยอะนะครับทุกคน เนียนแล้วก็ไม่เอาจะเอาใหม่เราคอยดูนะเอาใหม่พลาด จะพลาดไหม โอ้ยแม่งเนียนกิฟเลยวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย
ได้ไหม เนียนไหมครับ บอกแล้วต้องเล่นตั้งพื้นก่อนแล้วค่อยไปข้างบน
ต้องไงโอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันนะครับ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไอสัตว์ไม่ใช่รีวิวรถไอสัตว์
คนละรายการแล้ว พาไปดูรถเฉย
ก็คลิปนี้ก็จะเป็นพี่เบสกับพี่อ้อมเล่นนะครับก็ สาระ น้อยนิดสาหร่ายเยอะกว่าก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเล่นสเก็ตเล่นสเก็ตให้สนุกนะครับ Enjoy ก็คลิปนี้จบเป็นเพียงเท่านี้ช่วงนี้ห่างหายไปนานก็จะพยายามกลับมาทำคลิปนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง หมดยัง กดคอมเมนต์ด้วยกดถูกใจด้วยมีอะไรให้กด กดแม่งให้หมด
ดูด้วยดู
อ๋อดูอ๋อดู
ดูด้วย ดูด้วย
ก็ต้องดูอยู่แล้วถ้าดูแล้วพูดจนจบคลิปไม่กดนี้ยังไงอยู่ ก็คลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตาม
คลิปต่อไปนะครับ
ด้วยนะครับ
ไปถ่ายเขาดีกว่าไป
แล้วฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าเช็คใดไทเด็กจะมีอะไรต่อไปน่าสนใจแค่ไหนแล้วติดตามชมกันนะครับติ๊ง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